สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลมีกลเม็ดเคล็ดไม่ลับมาฝากค่ะ จะเป็นอะไรนั้นตามไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมข้างหน้าท่านผู้ชมนี้ก็คือปูนแดงนะคะ เป็นปูนที่คนเฒ่าคนแก่ใช้กินหมากนี่แหละค่ะ สมัยนี้หาคนกินหมากก็ยากแล้วนะคะ แต่ปูนแดงยังมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ และนี่ที่อยู่ในโหลตัวนี้ก็เป็นน้ำเปล่าค่ะสำหรับน้ำเปล่านี้ก็อยู่ประมาณสองลิตรนะคะ หรืออ่าขึ้นอยู่ที่ปริมาณที่เราจะทำกันนะคะ ท่านผู้ชมขาสิ่งที่โศภิตาพาท่านผู้ชมทำโศภิตาจะยังไม่บอกนะว่าจะทำอะไร ท่านผู้ชมตามโศภิตาไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำปูนแดงค่ะ ประมาณนะคะ น้ำสองลิตร ก็โศภิตาจะใช้ประมาณนี้นะคะ เราประมาณเอานะคะอ่ะไม่มีสูตรตายตัวนะคะสำหรับการทำน้ำตัวนี้ค่ะ น้ำที่โศภิตาจะทำเป็นน้ำปูนแดงนะคะ ก็จะนำมาละลาย บี้ให้ละลายแบบนี้ค่ะ ในน้ำน้ำเปล่านะคะ ท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ เราจะนำน้ำตัวนี้ไปใช้ทำอะไร ท่านผู้ชมรอติดตามกันต่อไปนะคะ ระหว่างนี้โศภิตาก็ทำการบีปูนแดงลงไปในน้ำเปล่าเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นรอค่ะ รอประมาณสิบนาทีนะคะ และตอนนี้น้ำปูนของเราก็เริ่มใสแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็จะทำการเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆของเขานะคะ ก็คือส่วนนี้เลยค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ โศภิตาก็จะมาเก็บใส่ขวดไว้นะคะท่านผู้ชม เก็บไว้ใช้นะคะ ส่วนวิธีการใช้ เดี๋ยวโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทำกันค่ะทิ้งไว้ให้ใสมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะสำหรับน้ำปูนใสของเราค่ะ แต่ตอนนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทดลองทำกันก่อนก็เลยขออนุญาตเก็บน้องก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือโศภิตาก็จะทิ้งน้องไว้อย่างนี้ เพื่อให้น้องได้มีความใสมากกว่านี้นะคะ ท่านผู้ชม หลังจากนี้โศภิตาก็จะนำน้ำปูนใสที่ได้นะคะ มาผสมกับน้ำเปล่าที่อยู่ในป๊อกกี้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะน้ำปูนใสที่เมื่อกี้โสภิตาได้ทำการเก็บน้องไว้นะคะ ใส่ลงไป ประมาณนะคะท่านผู้ชม สองช้อนก็ได้หรือสามช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เรากะเอาค่ะ หลังจากที่โสภิตาได้น้ำปูนใสแล้วนะคะ โสภิตาจะนำมานี่เลยค่ะ ใช้ฉีดนะคะท่านผู้ชม ฉีดอโกนิมา ป้องกันแมลงค่ะ เพื่อขับไล่แมลงนะคะท่านผู้ชม ส่วนต้นไหนที่มีอาการเหมือนจะเน่า เราก็จะมาทำการนี่เลยค่ะ ลดน้ำปูนนี่แหละค่ะ ลงไปบนโคนของเขานะคะ ป้องกันการเน่าของอ่าอโกนิมานะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อรานั่นเองค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้โสภิตาก็ได้ทำการ เก็บน้ำปูนใสใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เหลืออยู่ในโหลนะคะ ท่านผู้ชมปูนแดงยังมีอีกเยอะ เราสามารถนำน้ำเปล่ามาเติม แช่ไว้อีกได้นะคะ ในส่วนของปูนที่เหลือค่ะ สามารถกรอง และนำไปเก็บไว้ใช้ได้อีกค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะท่านผู้ชม สารไล่แมลงที่เราทำใช้เองในบ้าน สามารถฉีดพ่นได้กับไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดไม่ลับของโสภิตาไปใช้ดูนะคะว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน แต่โสภิตา ได้ทดลองใช้แล้ว ก็ ใช้ได้ดีอยู่นะคะ ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ โสภิตาบอกแล้วว่าโสภิตามีเคล็ดไม่ลับมาแบ่งปันค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าโสภิตาจะพาท่านผู้ชมไปชมไม้มงคลสวยๆหรือจะนำเคล็ดไม่ลับมาฝากท่านผู้ชมอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้ใช้ฉีดฉีดแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้แฝนหรือไม้ ยืนต้นก็สามารถใช้ได้นะคะท่านผู้ชม โสภิตาลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ